สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์ในการออมทองกันค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบ่งเงินมาลงทุนนะคะการออมทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็สามารถถัวเฉลี่ยเงินลงทุนนะคะมาลงได้ด้วยค่ะทุกคนโดยเว็บไซต์ที่พลอยจะนำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือ MTS ค่ะทุกคนจากแม่ทองสุกนั่นเองค่ะโดยถ้าใครอยากสมัครตามในวันนี้นะคะพลอยจะมีการทิ้งนะคะเว็บไซต์ของเขานะคะไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปด้วยนะคะในตัว description นะคะเพื่อนๆสามารถไปกดนะคะแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะกับหน้าที่พลอยจะบอกต่อไปได้เลยนะครับโดยในวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำนะคะตัวแอปพลิเคชันนะคะว่าการออมทองของแอปพลิเคชันของแม่ทองสุกเนี่ยเป็นยังไงนะคะทุกคนนะเออแบบมีข้อดียังไงบ้างนะคะแล้วพลอยเนี่ยจะไปบอกวิธีการสมัครกันด้วยนะคะทุกคนว่าจะต้องสมัครยังไงนะคะซึ่งสามารถสมัครง่ายผ่านสี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะทุกคนแล้วก็อันที่สามนะคะพลอยจะมาบอกด้วยนะคะว่าเฮ้ยแล้วเวลาจะออมทองเนี่ยจะต้องกดออมยังไงนะคะซึ่งเราก็สามารถออมได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มีหลากหลายธนาคารเนี่ยให้เราสามารถจ่ายเงินได้ค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าตัวของ MTS เนี่ยเขามีการใช้ระบบนะคะที่เรียกว่าบล็อกเชนนั่นเองค่ะทุกคนโหฟังมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คงอยากที่จะสมัครแล้วนะคะแต่ว่ายังไงนะคะเดี๋ยวพลอยไปบอกกันก่อนค่ะว่าการออมทองคืออะไรไปฟังกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการออมทองนะคะคืออะไรค่ะทุกคนเขาบอกว่าการออมทองนะคะมันคือการที่เราเนี่ยทยอยสะสมเงินค่ะเพื่อนๆเพื่อนำเงินเนี่ยไปซื้อทองคำแท่งบริสุทธิ์นะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยที่เราเนี่ยสามารถทยอยซื้อนะคะแบบถัวเฉลี่ยได้นะคะสะสมโดยเน้นไปที่จำนวนเงินลงทุนค่ะทุกคนเป็นหลักเนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถซื้อสะสมได้แบบรายวันนะคะโดยเมื่อเราครบกำหนดนะคะตามน้ำหนักทองเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถไปแลกรับนะคะออกมาเป็นทองคำจริงได้ค่ะซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโดยเรานะคะสามารถเริ่มนะคะโดยการลงทุนเงินต้นเนี่ยไม่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะอย่างตัวเว็บไซต์นะคะของ MTS นะคะจากแม่ทองสุกเนี่ยก็สามารถเริ่มที่จะออมทองนะคะได้ตั้งแต่จำนวนเงินหลักร้อยกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าการออมทองนะคะเหมาะสำหรับใครบ้างเนาะสำหรับการออมทองนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินน้อยค่ะแล้วก็ต้องการถัวเฉลี่ยในการลงทุนของเรานะคะอาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะค่ะแต่ว่าอยากที่จะมีทองก้อนอะไรแบบนี้เนาะเราเนี่ยก็สามารถทยอยสะสมนะคะกับแอปออมทองได้นั่นเองค่ะทุกคนทีนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะสำหรับตัว MTS GOLD นะคะจากแม่ทองสุกเนี่ยเขามีจุดเด่นนะคะของตัวเว็บไซต์ของเขาเนี่ยยังไงบ้างนะคะอันแรกเลยค่ะทุกคนก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะเราที่เป็นคนออมทองนะคะก็คงนึกคำนึงถึงสิ่งเดียวเลยนะคะก็คือความปลอดภัยนั่นเองว่าเฮ้ยถ้าฉันนำเงินมาฝากกับเว็บไซต์แล้วเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะซึ่งตัวของ MTS GOLD ค่ะเขาบอกว่าจุดเด่นของเขานะคะคือเขาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงค่ะทุกคนโดยเขานะคะมีการนำระบบบล็อกเชนนะคะที่มั่นคงเชื่อถือได้นะคะแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกับธนาคารชั้นนำเลยค่ะทุกคนก็เอาระบบตัวนี้เข้ามานะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้งานเว็บไซต์ของเขานั่นเองนะคะทุกคนนะจุดเด่นที่สองค่ะคือเราเนี่ยสามารถซื้อทองนะคะเริ่มต้นได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อทองคำได้แล้วนะคะทุกคนนะก็คือถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะนะคะทุกคนนะที่สำคัญค่ะทุกคนเราเนี่ยสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ซื้อขายกี่ครั้งก็ได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะทุกคนเรามาดูนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถโอนมอบทองนะคะให้กันได้ค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากให้เป็นของขวัญนะคะโดยจะสามารถมอบทองคำนะคะให้กับเพื่อนสมาชิกในระบบนะคะทุกคนพร้อมกับตรวจสอบสถานะการออมนะคะแล้วก็โอนได้ก็คือคนที่เราจะสามารถให้ทองคำได้เนี่ยคือเขาจะต้องมีเว็บไซต์ของ MTS GOLD ก็คือมีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะคะเราถึงจะสามารถโอนทองให้นะเป็นของขวัญได้แบบนี้นะคะแล้วก็จุดเด่นในเรื่องต่อไปค่ะคือแลกรับทองได้จริงนะคะก็คือเมื่อเราสะสมค่ะเพื่อนๆในเว็บไซต์นะคะจนครบตามน้ำหนักที่เราสามารถแลกทองได้แล้วนะคะเราเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะไปที่สาขานะคะเพื่อไปรับทองจริงได้เลยนะคะโดยตอนนี้เนี่ยแม่ทองสุกเขาก็มีอยู่ทั้งหมดห้าสาขาด้วยกันนะคะเดี๋ยวพอสรุปให้นะคะว่ามีที่ไหนบ้างเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกไปที่สาขาเนี่ยสามารถให้เขานะคะส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านได้ด้วยนะคะทุกคนนะอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อไปค่ะเขาบอกว่าออมทองนะคะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถออมได้ตลอดเลยไม่ว่าจะวันหยุดวันนักขัตฤกษ์อะไรนะคะก็คือสามารถออมได้ตลอดนั่นเองนะคะทุกคนนะแล้วก็จุดเด่นในด้านสุดท้ายค่ะคือจ่ายเงินได้ทุกธนาคารค่ะเพื่อนๆก็คือรองรับนะคะทุกระบบการชำระเงินนะคะออมได้ทุกธนาคารชั้นนำในประเทศเลยนะคะทุกคนก็คือถ้าเรามีแอปพลิเคชันอะไรในมือถือค่ะก็สามารถแบบชำระได้เลยนะคะผ่านแอปธนาคารก็คือง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นจุดเด่นนะคะของ MTS GOLD นะคะจากแม่ทองสุกนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากออมทองนะคะกับตัว MTS GOLD นะคะหรือว่าแม่ทองสุกแล้วนะคะเรามาดูนะคะขั้นตอนการสมัครกันคร่าวๆกันก่อนดีกว่าค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะไปบอกวิธีการสมัครด้วยนะคะทุกคนเขาบอกว่าขั้นตอนการสมัครนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะทุกคนนะใส่ข้อมูลส่วนตัวค่ะขั้นตอนที่สามนะคะกรอกข้อมูลนะคะแล้วก็อัปโหลดนะคะเป็นภาพถ่ายคู่กับบัตรประชาชนของเรานะคะแล้วก็อันที่สี่ค่ะเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครนั่นเองค่ะซึ่งการสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปบอกวิธีการสมัครกันนะคะว่าสมัครยังไงนะซึ่งภาพรวมนะคะทุกคนจะบอกเลยว่าดีแล้วก็ใช้ง่ายทีนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันค่ะเพื่อนๆก็จากเว็บไซต์นะคะตัวนี้นะให้เราเลื่อนลงมานะคะทุกคนนะเขาจะมีคำว่าสมัครสมาชิกง่ายๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ไปได้เลยค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะก็จะมาโผล่สู่หน้านี้เนาะก็ให้เรานะคะใส่เบอร์มือถือของเราไปได้เลยค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราใส่เบอร์มือถือไปเรียบร้อยนะคะกดติ๊กตรงข้าพเจ้ายอมรับนะคะทุกคนนะแล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกค่ะทุกคนแล้วที่นี้นะคะเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะคะมาในมือถือนั่นเองค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะใส่รหัส โอ ที พี นะคะลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะ พอเรายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมาโผล่สู่หน้านี้นะคะเป็นหน้าการสร้างบัญชีนะคะก็ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลที่เขาบอกไปได้เลยนะคะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะชื่อจริงนามสกุลนะคะรหัสผ่านนะคะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านตัวรหัสผ่านตัวนี้นะคะเราสามารถตั้งเองได้เลยนะคะเพื่อนๆโดยรหัสผ่านกับยืนยันรหัสผ่านนะคะจะต้องเหมือนกันนะคะแล้วก็เวลาที่เราตั้งไปแล้วนะคะทุกคนก็อย่าลืมจำรหัสผ่านให้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้นะคะในการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะทุกคนนะทีนี้ค่ะทุกคนก็พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนพอเรากดสมัครสมาชิกนะคะจะมาโผล่สู่หน้านี้ค่ะหน้านี้นะคะทุกคนจะเป็นหน้าสำหรับการสร้างบัญชีแล้วนะคะตัวนี้นะคะก็ให้เรานะคะใส่ข้อมูลหมายเลขบัตรประชาชนนะคะทุกคนวันเดือนปีเกิดนะคะวันหมดอายุของบัตรประชาชนนะคะทุกคนเลขรหัสหลังบัตรประชาชนนะคะข้อมูลอาชีพของเรานะคะสถานที่ทำงานในปัจจุบันนะคะอันนี้เราใส่ข้อมูลไปนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันของเราก็ใส่นะคะตัวเลขที่บ้านจังหวัดอำเภอไปให้เรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็ให้เรานะคะอัปโหลดนะคะเพื่อยืนยันตัวตนนะคะตัวรูปบัตรประชาชนนะคะแล้วก็รูปถ่ายคู่กับบัตรประชาชนค่ะก็คืออันอันแรกนะคะให้เพื่อนๆถ่ายเป็นบัตรประชาชนอย่างเดียวนะคะอีกอันหนึ่งก็คือนำบัตรประชาชนนะคะมาถือคู่นะคะแล้วก็เซลฟี่ถ่ายรูปได้เลยแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนหลังจากนั้นค่ะทุกคนเรานะคะก็กดคำว่ายืนยันตัวตนนั่นเองค่ะพอเรายืนยันตัวตนนะคะเขาก็จะมีพวกนโยบายต่างๆให้เรากดติ๊กยอมรับนะคะเพื่อนๆก็กดติ๊กไปให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนะหลังจากเรากดติ๊กแล้วก็ยอมรับเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมาเข้าสู่หน้า MTS นะคะจากแม่ทองสุกเลยนะคะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขาค่ะก็คือเราเนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้วนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีการเขียนอยู่นิดนึงนะคะว่าขนาดนี้นะคะตัว เอ็ม จี บี ของคุณนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะคะกรุณารอผลยืนยันเนี่ย สามถึงห้า วัน ซึ่งตัว สามถึงห้า วันตัวนี้นะคะทุกคนเขาเนี่ยจะส่งเอ่อตัวว่าโอเคอนุมัติแล้วนะคะมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส นั่นเองนะคะเพื่อนๆในเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไปนะคะก็ให้เรารอ เอส เอ็ม เอส ค่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเริ่มทำการออมทองได้นั่นเองค่ะทุกคนวิธีการสมัครนะคะก็มีเท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆง่ายมากๆเลยอย่าลืมที่จะจำรหัสผ่านให้ได้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็ได้บอกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการออมทองนะคะผ่านเว็บของแม่ทองสุกนั่นเองค่ะซึ่งก็สรุปเอาไว้ให้แล้วนะคะที่สำคัญเนี่ยก็บอกวิธีการสมัครกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนใครอยากสมัครตามนะคะพลอยก็มีการทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปสมัครตามพร้อมกันได้เลยนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะสำหรับในคลิปหน้านะคะพลอยจะไปบอกวิธีนะคะในการออมทองกันค่ะทุกคนว่าเฮ้ยแล้วขั้นตอนการออมทองในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะไปบอกกันนะคะแล้วก็จะบอกด้วยว่าเวลาการชำระเงินจะต้องชำระยังไงอะไรยังไงนะคะทุกคนนะก็เพื่อนๆนะคะสามารถติดตามนะคะตัว YouTube ของพลอยไว้ได้นะคะกับช่อง Alochar Channel นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพลอยจะมาแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเพื่อนๆกด description แล้วก็ไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย